เชือกพันรอบตัว
ยกเรียกกลับไปดิ
ฮะ กัดมาหาแม่มาเร็วมาเร็ว ออกัดมาหาแม่หน่อยเร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็ว กัด ออกัด แม่มา เหมือนเชือกเลยลูก น้ำหนักลงนะเนี่ยผอมนะเนี่ย ผอมลง ผอมลง คนอ้วนของแม่ผอมลงได้ยังไงนะ กัดมา ออกัดมา ออกัดมาเร็ว ออกัดมาเร็ว กัดมา ออกัด ออกัด มาหาแม่มา เร็วเร็วเร็ว ออกัด กัด ออกัด ออกัด ออ กัด